โขกใส่ปลาร้าตอนนึงแซ่บพี่น้อง ตำมะขามป้อมใส่บักเฟืองครับ ใส่ปลาร้า นัวๆ เอาใจสายส้มแขวอีกแล้ว <laughs> อันนี้ผงชูรสนะครับ ผงชูรส อันนี้รวนเบรกน้ำตาลนิดนึง นี่ครับน้ำตาล นี่พี่น้อง ปลาร้าตอนลงไปเลย โอ้ โอ้ มามา นี่ อ่ะพี่น้องนี่ อันนี้เฟื่องครับ นี่ขามป้อม ที่วนหั่นไว้ใส่ไว้เลย ถกใส่ปลาร้าตอนนึงแซ่บพี่น้อง อ่ะพี่น้อง น้ำปลาร้าหน่อย จดจวดเลย นี่ครับตำมะขามป้อมใส่เฟืองครับ มะขามป้อมใส่มะเฟือง หอมห่วยๆครับ ใส่ปลาร้าตอนพร้อม เฮีย โอ้ไปไปพี่น้องไหมน้ำลายไหลแล้ว